ก็สวัสดีครับผมพบกับผมเด็กในหมงกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้ได้ขึ้นมาบนป่าดิบเขานะครับผมก็กะว่าจะมาสร้างที่พักสำรวจสัตว์นะครับผมว่ามีสัตว์ชนิดไหนบ้างนะครับผม ก็เข้ามาลึกมากเลยครับตอนนี้เริ่มมีต้นไม้ใหญ่นะครับผมขึ้นมาไกลมากครับตอนนี้แล้วก็ยุงเยอะมากนะครับเพื่อนๆดูนะครับที่ขาของผมนะครับยุงทั้งนั้นเลยนะครับที่ขาของแฟนผมก็เป็นยุงป่าทั้งนั้นนะครับผมเยอะมากก็โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้คืนนี้นะครับผมมาดูกันว่าเราจะสร้างที่พักยังไงแล้วก็เอาชีวิตรอดจากสัตว์ยังไงนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมโอเคเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางก่อนนะครับผม let's go ตอนนี้นะครับผมได้เข้ามาในป่าใหญ่นะครับผม แล้วก็มีต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะครับผมมีตั้งต้นตะเคียนทองตะเคียนทรายนะครับตะเคียนรากแล้วก็เป็นต้นชะมวงนะครับต้นกระท้อนป่านะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะหาที่ขัดห้างนะครับบริเวณแถบนี้นะครับผมเพราะว่าดูแล้วน่าจะมีสัตว์ป่าเยอะแยะนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย ลืมไปนะครับเพื่อนๆผมได้ตั้งกระเป๋าไว้จุดตรงนู้นนะครับผมนะครับอีกฝ่ายนึง ก็เดี๋ยวเราต้องหาที่ขัดห้างนะครับถ้าเราพายกระเป๋ามันจะหนักไปนะครับผมก็โอเค ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้เจอ ที่ที่ผมจะขัดห้างนะครับผมจะขัด3ต้นเลยนะครับ น่าจะไม่ใช่ห้างนะครับเขาเรียกว่าเป็นที่พักนะครับผมที่พักที่สูงนะครับผมเพราะว่าเราขัดใช้ไม้3ต้นนะครับ ขึ้นไปสูงสักหน่อยนะครับผม แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆจะได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าอยู่นะครับเพราะว่าพื้นที่ข้างล่างนะครับล่างสุดจะเป็นสวนชาวบ้านแล้วก็ข้างบนนี้จะเป็นป่าใหญ่นะครับผมเดินเท้ามาประมาณเกือบ2ชั่วโมงแล้วนะครับผมกว่าจะมาถึงไกลมากนะครับเพื่อนๆ ก็ขออภัยด้วยนะครับมีเสียงรบกวนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไม้ไผ่โกนนะครับทำบันไดขึ้นไปขัดห้างข้างบนนะครับผม ก็โอเคลุยกันเลยนะครับผม ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ พอได้เพิงหลังคานะครับผมรีบเพิงหลังคาฝนมานะครับผมหนักเลย ห้างก็ยังขัดไม่เสร็จนะครับผมไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับผมบรรยากาศ ตอนนี้นะครับครึ้มฟ้ามากนะครับผมมืดมากเลย ดูนะครับ ฝนมาหนักเลยนะครับผม เราอยู่ในป่าด้วยนะครับเพื่อนๆ ยุงก็เยอะนะครับตอนนี้ได้ก่อไฟนะครับผม เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นไปขัดใหม่นะครับ ตอนนี้ครับเพื่อนๆฝนตกหนักนะครับไม่หยุดเลยนะครับผม เรามีเวลา2 ชั่วโมงนะครับก่อนพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้านะครับผมเราต้องรีบ ขัดห้างนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะขัดกลางฝนเลยนะครับผม เอาถุงพลาสติก ครอบหัวนะครับ ทำเป็นหมวกนะครับโอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อ ก็เพื่อนๆ ผมลืมไปนะครับ เราต้องรีบหุงข้าวก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปทำต่อนะครับตอนนี้เปียกหมดแล้วผมรีบหุงข้าวก่อนดีกว่า ตอนนี้ครับเพื่อนๆก็มืดเรียบร้อยนะครับผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บนห้างแล้วนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้า เปียกหมดเลยนะครับผมเพราะว่าตากฝน ทำกลางฝนเลยนะครับก็เดี๋ยวเมียจะลวกนะครับผมลวกปีกล้วยนะครับ คืนนี้มีเสียง ทั้งกบ ทั้งลิงเลจิ้งหรีดนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะทำกับข้าวให้เสร็จก่อนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆแฟนผมก็ได้ทำกับข้าวนะครับผมเป็นเมนู ยำปีกล้วยนะครับใส่ปลากระป๋อง มี ตะไคร้นะครับผมแล้วก็หัวหอม พริกสดนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับ มีส้มนาวด้วยนะครับผม มะนาวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเสร็จนะครับผมว่าหน้าตาจะอยู่ยังไงนะครับน่ากินหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนๆก็สุกเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจะตั้งข้าวให้เจ้าที่ก่อนนะครับผมเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ โอเค แล้วเราก็มาดูหน้าตาของ นี่นะครับน่าทานขนาดไหนนะครับผมนี่เมนูแปลกแต่กินได้นะครับผมอร่อยมากนะครับผมชิมแล้ว ครับวันนี้กินสองคนเมียนะครับผมกินพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย เมื่อกี้ได้ต้มไข่ไว้ในหม้อข้าวด้วยนะครับผมหนึ่งลูก <laughs> วันนี้มีของ เขาเรียก หลังอาหารด้วยนะครับเป็นของ มะกอกนะครับผมมะกอก พริกเกลือนะครับ โอ้ดูครับหอมมากนะครับเพื่อน ยาลังกา น้ำลายไหล หอมครับ หอมตะไคร้ แล้วก็ อ๋อผมลืมบอกไปมีใบสาระแหน่ด้วยนะครับ สุดยอด หอมมาก นั่งไม่ค่อยถนัดนะครับเพราะว่าพื้นเปียกหมดเลยนะครับ อร่อยมาก มีน้ำพริกน้ำปลาด้วย พริกสดเหลือนะครับเมียผมก็ทำน้ำพริกน้ำปลานะครับ น่าทานมากนะครับเพื่อนเลย อ๋อหน่อไม้นะครับผม ยอลังกา นี่ หน่อไม้ไผ่เหมียงนะครับผมหรือว่าไผ่เหลียง ไม่ไผ่สีทองนะครับอร่อยนะครับต้มกะทิต้มกระดูกอ่อนต้มกระดูกหมูนะครับอร่อยมากหอมมันจะหอมกลิ่นหน่อไม้แบบอร่อยครับเอกลักษณ์ของไม้ไผ่เหลียงนะครับผม น้ำพริกน้ำปลานะครับ ใครที่นั่งดูอยู่ก็ ตักข้าวมากินพร้อมกันเลยนะครับผม
ง่าย
โอ้โหน่ากินมากครับหน่อไม้ไผ่ ยิ่งเราเอามา ย่างนะครับผม อร่อยมากครับหน่อไม้ไผ่ เสียดายไม่มีกะปินะครับผม เดี๋ยวจะกินกับน้ำพริกน้ำปลานะครับ บรรยากาศ สุดยอดนะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกก็มีสัตว์ร้องนะครับผม จุดที่ผมมาอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นป่าไม้ใหญ่นะครับ โอกาสที่สัตว์จะมานะครับสูงมากนะครับผม ดูครับ หน่อไม้ไผ่ครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำพริกน้ำปลาราดนะครับผม เราไม่มีน้ำพริกนะครับเราใช้น้ำพริกน้ำปลาราด เราไม่มีน้ำพริกกะปิ หน่อไม้ไผ่เหลียง กรอบครับ กรอบ อร่อยมากครับ ยิ่งหน่อไม้ไผ่ที่ว่าบินบินสูงๆนะครับเพื่อนๆยิ่งอร่อยอีกนะครับผม เมื่อคลิปก่อนนะครับเพื่อนๆที่ผมได้ไปนอนในลำห้วยนะครับ พื้นที่ตรงนั้นนะครับผมศึกษาอยู่ประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับผม ได้เอาไม้ไปตั้งไว้เป็นไม้ไผ่หนาพาดไว้กลางคลองนะครับผม แล้วก็สังเกตดูว่าน้ำมันจะขึ้นถึงหรือเปล่าไม้ไผ่น้ำจะ เขาเรียกน้ำจะชะล้าง พาไม้ไผ่ไปหรือเปล่านะครับผม ไม่มีนะครับ ไม้ไผ่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญผมก็ได้ทำเครื่องหมายไว้นะครับว่าน้ำขึ้นระดับไหนนะครับผมเลยกล้าทำที่นอนขวางคลองนะครับผม เรื่องความเชื่อสวนโบราณนะครับไม่ดีนะครับผมนอนขวางคลองแล้วก็ที่สำคัญผมได้ขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับผมก่อนที่ผมจะทำทุกคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอ๋อเดี๋ยวผมลืมไปนะครับ ฝากช่องครัวในหุบด้วยนะครับผม เป็นของน้องผมนะครับครัวในหุบนะครับผมฝากด้วยนะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับทำอาหารนะครับผม ทำอาหารปักใต้นะครับ อาหารซีฟู้ดนะครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับครัวในหุบนะครับผม โอเคเดี๋ยวกินกันต่อนะครับ
เนื้อดำ
มี FC ท่านหนึ่งอยากจะมาลองชิมฝีมือเมียผมนะครับได้นะครับผมมาได้เลยนะครับถ้าว่าจะมาต้องแชทมาก่อนหรือว่าโทรมาก่อนนะครับ กรอบหอม
พอแล้ว